สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะมาพาพี่น้อง FC ครับผมไปเบิ่งสำนักไหนแน่ครับพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับผม บ่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัว 3 ตัวแตกก็มีเด้อครับผม ครับ ก็รู้สึกว่าสามงวดแล้ว สามงวดแล้วครับพี่น้องเนาะ ที่เก้ามาเชียร์ครับผมนำเสนอแนวทางตัวเลขเซียนครับ มีแตก 3 ตัวครับพี่น้องเนาะ สามงวดแล้วครับ ก็มีตั้งแต่อาจารย์ชายแดนมาครับผม ครับ 979 ครับ แล้วก็มีพ่อบินเดียวครับผม งวดต่อมาครับ 036 ครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็ล่าสุดนี่มีเด้อครับผม มีครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันในงวดนี้ครับผม ครับ มีแตก 3 ตัวนำครับ ก็ถือว่าเพิ่นอาจสิบ่ค่อยโดดเด่นปานใดครับผม แต่ว่าพี่น้อง FC อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ก็ติดไว้ครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับผม พี่น้อง FC จำเซียนหนองนาคำได้บ่ครับผม อาจารย์หนองนาคำ เพิ่นส่งเลขมาให้ครับ เก้ามาเชียร์บ่ได้ลงครับผม ครับ ต้องขอโทษขออภัยอาจารย์นำครับ เพิ่นแตก 3 ตัวตรงเลยครับผม ครับ ก็เดี๋ยวงวดนี้จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม ครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ สำหรับอาจารย์เซียนหนองนาคำครับ บ่ได้ตามหลายงวดแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ถือว่าเพิ่นส่งมาให้มีหลักฐานครับผม แต่เสียดายครับผมบ่ได้ลงให้เพิ่นครับ แล้วก็มีหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับผม สู้กันต่อครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เซียนทุกๆท่านเด้อครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขครับผม ให้เก้ามาเชียร์ได้ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม จนได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ และขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC คือกันครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับ ทุกๆคลิปครับ จั่งใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ 1 มีนาคม สู้กันต่อตามกันต่อครับผม ครับ ที่เด็ดในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้ครับผม ครับ ก็เริ่มเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขของปู่ป่าช้ากะปล่อยไปต่องวดแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับ ปล่อยต่องวดแล้วหลังจากที่เข้ามาสองงวดติด บ่ว่าจะเป็น 0943 ครับผม ครับ เอาในคลิปนี้ครับผมไปเบิ่งนำกันครับ ร่วมเซียนครับ แล้วก็พี่น้อง FC ครับผม ถ้าจะติดต่อกับเซียนครับพี่น้องเนาะ สามารถติดต่อผ่านเก้ามาเชียร์ได้เด้อครับผม ครับ อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟเซียนใดครับผม โทรมาที่ 0925615817 ครับผม ได้โชคได้ลาภกับเซียนใดครับพี่น้องเนาะ ครับผม เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผม ค่าน้ำชากาแฟเพิ่นครับ 61 5817ครับผมหรือว่า add ไลน์ก็ได้เด้อครับพี่น้อง add ไลน์098ครับผม474 0683ครับผม add ไลน์มาได้เด้อครับผม 0984740683ครับ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะแนวทางชุดสรุปในคลิปนี้ครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับ
ค่ะ
มาเบิ่งสำนักแรกเลยครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับผมเอาน้ำเชียร์ต่อเลยครับ
อันอาจารย์มาเลยที่เฒ่า
ต่องวดเลยเนาะ
แม่นค่ะ ปู่
ผู้ที่ว่าเป็นครูบาครับผมเพิ่นไปธุดงค์ลาว
ครูบา ค่ะ
ครับคลิปนี้จะมือเลขออกเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาแต่เช้าเลย
ค่ะ
ครับหางเดียวครับผมหา19นี่แหละตัดเด่นก็ได้59ครับผม 5995
อืมค่ะ เห็นในไลน์เพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยต่องวดเพราะว่า ครูบาเพิ่นอยู่ลาวพู้นค่ะ
ครับ
เพิ่นเห็นอีกแล้วเลขค่ะ เดี๋ยวได้จั่งใดให้เก้ามาเชียร์ไปถามเพิ่นก่อนเด้อค่ะ
ครับผม
เห็นในไลน์อ่านบ่ทันได้หมดฟ้าวเฮ็ดงานต่อเลยค่ะ ป๊าด
ปูปราสาท
<laughs> ค่ะ
เต็มๆเลยเนาะ
ค่ะ เพิ่นปล่อยต่องวดแล้วเด้อค่ะไปเบิ่งเก้ามาเชียร์เด้อค่ะ
ครับผมปล่อยแล้ว ครับผม
บ่แน่ปู่ป่าช้าอาจจะเข้าอีกค่ะ
แม่น
นี่โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังมีเนาะค่ะ
แม่น
แต่ที่จริงปู่บ่น่าจะเป็นบน บนล่าง
ครับเลขที่บอกไปได้หมดเนาะ
เนาะให้ว่าบนล่างไปเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ แม่มินบุรี
ครับแตก3ตัวครับผม
นี่บ่
แม่น
อืม
เลขออก3ตัวโตด วิ่งบน 3วิ่งล่าง4ครับผมเข่าอยู่
แม่มินบุรี
มาครบล่างเข้า3ที่4ครับผมเข้า3 4นี่มาครบล่าง
แต่โตโตดเนาะ
แม่นครับผม 3ตัวแตก
ค่ะ พ่อเอกเก่ามาเชียร์ตัวนี้
ครับวิ่งบน3หลัก10ไปหลักร้อยครับผม
<laughs> พอเจริญศิลป์
เลขติดบนเพิ่นรุดเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่ครับผมคลิปมือเลขออกคือกันพี่น้อง
ค่ะ
FC กับล่อคือกันครับผมเลขปู่พ่อสำเนียง เด่นล่างครับเขาเลย
ค่ะ
4ตัวเดียว
อัน พี่น้องก็จะได้ยินเสียงแล้วเด้อบาดนี้
ครับ
นั่นล่ะครับ เสียงจริง โอ้ พี่น้องเห็นแล้วที่เราไปถ่ายทำเนาะ
แม่น
ค่ะ ปู่บ่ค่อยให้สัมภาษณ์ปานใด
ครับ
เพิ่นบ่มีเวลารับโทรศัพท์ค่ะ งวดที่ออก90เนาะเฒ่า
ครับ
สุดยอดปู่
แม่นเพิ่นได้หลาย
ค่ะ
นี่ครับผมอาจารย์สายบุญวัดป่า
ค่ะ
ครับ เสียนอนกินหรือว่าเลขติดบนครับผมเข่า2ตัวเลย5กับ3
แต่ว่าเก่ามาเชียร์เฮ็ดสถิติอาจารย์ไว้นี่เด้อนี่เดินดีแล้วดินี่
เลขติดล่างนี่เนาะ
แม่น
ครับ
คืออาจารย์ม่อมแม่มหนูน้ำทิพย์เลย
น่าสิมาตั้งแต่ต้นปีเขาหมดเลยครับผม
ค่ะ
นี่ก็เขาซี
เพราะว่าน้ำเชียเห็นงวดว่างหันก็เห็นงวดนี้ก็เห็น
ครับ
แต่ว่างวด17บ่ทันได้เห็น
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง
เฮ็ดสถิติไว้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่คลิปแรกเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับผมติดล่างเขา จับคู่รุดไปเนาะ เป็นไงน้ำเสียหนูน้ำทิพย์
อู้คักอีหลีเด้อเฒ่า
ครับ
คักอีหลีแล้วค่ะท่านผู้ชมทิมบ่ได้ค่ะ
ลักสิบพร้อม
ค่ะหลักสิบดิงวดนี่
แฮน
งวดว่าหัน
เพิ่นไปลัก
หน่วยเพราะว่าเลขออก09
นี่ก็มาคือกัน
แต่ว่าเพิ่นชนกัน
ครับ4 ส้น 4ครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมมีแม่เชียงใหม่ครับผมเดี๋ยวจะปล่อยต่องวดให้เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอันนี้บ่ได้เดิเฒ่า
เพราะว่า หนูน้ำทิพย์นี่รอก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเก่ามาเชียร์
แม่เพิ่นสอนสูตรไว้
แม่สอนสูตรแล้วเลขล่าง
ค่ะอู้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นจะเป็นอาจารย์แล้วเด้อค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ เพิ่นสมองดีหัวไวค่ะ สอนขนาดยากๆเพิ่นก็ไปนำเซียนได้นำปู่ได้แต่ว่าน้ำเซียนี่ขอแบบว่าเป็นโตมาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
จัดข้อมูลน้ำเชียร์
<laughs> น้ำเสียสิเป็นผู้เก็บข้อมูลค่ะ
ครับพอเสิร์ชนานๆมาเทียได้ครับผมพ่อเสิร์ชนานๆมาที
ค่ะ ค่ะ
เลขวินเข้า3ตัวแล้วก็เลขล่างเลขบนครับผมเข้าที่59เลยครับผม
ค่ะ
59เลขบน ครับ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะทีมบ่ได้ครับผมเลขกำลังวัน
ค่ะ โอ้
เข้าทั้ง9ทั้ง3เข้าตัวเน้นพร้อมๆครับผม แล้วก็4ก็ลงล่างอีกเนาะ
สุดยอด
นี่เลขประกบนี่ 3 4กอดข้อกัน
ประกบล่างอีก เพิ่นพลาดตัวนี้
ครับ
พลาดจังไดก็คือพลาดคือเก่าเพราะว่าเขากอดกัน <laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม กำลังวันนี่สุดยอดโอ้เลขสูตรนี่แล้วไปคุยกับเพิ่นเพิ่นจะใส่สูตรใดครับผมบนนี่
เนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมีมา
แม่นเพิ่นบ่ยากดอก
โอ้พี่ประกายไหมนี่3กับ4กอดกันมา
ครับ
พระเอกเก้ามาเชียร์ค่ะ
เขาตะวิ่ง3ไปหลักร้อยครับ
ค่ะ พ่อบินเดี่ยว
พ่อบินเดี่ยว เข้า5ครับผม
ค่ะ
วิ่งบน
เพิ่นก็เข้าหลายงวดแล้วเนาะ
แม่น
ก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมคันเผลองวดนี้เลยลักเข้าโลดค่ะ
ครับ
โอ้พระเอกใหญ่
เลขเด่นอมตะเพิ่นเข้าอยู่เด้ครับเชีย5กับ 7เพิ่นว่าสูตรนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นไปดับบ่เข้าบ่ถึกเนาะ
ค่ะ
ดับ3กับ9 แต่ว่าเลขล่างเพิ่นดับอยู่ ครับแต้มเดียวครับพี่น้อง3นี่เพิ่นให้2พ่อชนินครับผม
ค่ะ
ครับรักซิบกอดข้อกันครับพี่น้องหากับเก่า
อืม
นี่ครับผมเลขล่างเสี้ยนจอบบอนเดินดีครับผม ที่เอามาเทียบให้พี่น้องเบิ่ง6สำนักแต่ละสำนักเพิ่นมี7มี1มีเสี้ยนจอบบอนเพิ่นได้3ครับผมล่าง
อืม
นี่ครับผมน่าสนใจ เลขล่าง
กะซั่นก็ถ้าเบิ่งพ่อเพิ่นว่าเพิ่นจะมาส้นของ FC ส่งให้นำเชียร์ไหมที่ว่าวิ่ง3ล่าง
ครับ
ค่ะ
พ่อเซียนสุพรรณเข้าบนครับผมวิ่ง5จับคู่59ครับผม4 หางเน้นๆนี่เลขพ่อกับหลัก10ล่างกอดคอกันครับผมหลัก10ล่างกอดคอกัน3
ค่ะ
4ครับผมสุดยอดครับผมนี่เต็มๆ พ่อหลองสไตล์เก่าครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จับคู่จากบนกับล่างประกบกันครับผม
ค่ะ
แถวเดียวกันสิบ่ค่อยออกน้ำกันเห็นบ่ครับพี่น้องถ้าเฮ็ดจังซี่เลขสิบ่หลายหางเด้ครับผมเบิ่งดีๆเด้อครับผม เอาบน
นี่ล่ะ FC เพิ่นถึงอยากได้
ครับ เลขวิ่งกับกอดข้อกันมาหากับเก่า
ค่ะ โอ้
ป้าเล็กกลับมา3 4
ค่ะ
กอดข้อกันเลย
หลังจากหลุดหลายเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สายปิ่นเกล้าลุงหนวดนี่ครับผมสมกับเพิ่นว่าเด่นเดินดีดี ครับ งวดนี้ก็เขาที่หาได้ครับผม ครับเซียนเขาใหญ่ครับพี่น้อง
ป๊าด
เด่นบน5เนาะเลขวิ่งเพิ่นเดินดีได้นี่ว่างหันกับเขาเพิ่นมา2งวดกับเขา2งวดครับผม
แม่น ค่ะ ไม่น่าลงทุนบน6
แม่นแล้วก็เลขล่างก็เขาที่4อีก ครับ นี่ครับผม แม่บางบัวทอง สูตรลอยมาไล่เดินดีได้ครับผม
ค่ะ
นี่ว่างหันกับ0เก่ามานี่มา4 3ครับผม
ปลาตะเพียนกับเขาที่เฒ่า
เอาปลาตะเพียนกับเขาที่หา
หาดิ
เดี๋ยว แม่ว่าแม่ซื้อ3หาไหมครับผมจริงๆเพิ่นซื้อได้อีกดี3 4กับ4หาดิเพิ่น ครับแม่น
เนาะ ค่ะ
ครับ พ่อไพบูลย์เต็มๆครับผม95ตรงๆ เกือบ
FC บอกอยู่ว่าไปตามพ่อไพบูลย์แนะนำเชียร์
แตก3ตัวน้ำเชื่อ895
ก็มาเชียร์เดี๋ยวเพิ่นสิลงต่องวดค่ะ
ครับผม ลุงลอตเตอรี่เข่าเด้อครับผมเข่าบน5ครับผม ลุงลอตเตอรี่
ค่ะ
อาจารย์คนนอนนาครับผมเลขติดล่างเข้าที่3กับ4ครับผม นี่ครับ ถ้าเลขติดบนเพิ่นเข้าที่3ครับ วงกลมนี่ คนนอนนาเลขคนบ่หลายเนาะ โอ้ยพอแสวงครับผม เพิ่นจับให้แล้วเด้ครับผมเพิ่นไปตัดออก
<laughs>
เสียดาย
อืม
ครับ เพราะว่าเป็นเลขวินเห็นว่าน้ำเชื่อเลขวิน
บนล่างบ่เนี่ย
วินบนล่าง
อืม
เข่า34นะแต่ว่าเพิ่นไปตัด34ออก ครับเสียดายครับผม
เอาเลขเพิ่นเข้าดินี่แต่ว่าเพิ่นบ่มัก34
แม่น เพิ่นว่ามันเป็นเลขดับเพิ่น ปู่ชลบุรีเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผมสูตรนี้ ครับ
หลักร้อยบ่เข้า
แม่น
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยคนภูเขาครับผม
โอ้ เดินดีทั้งไทยทั้งลาว
ครับเลขเด่นเพิ่นเดินดีเด้อครับผมไทยลาว
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าแตกหลายสำนักอยู่ครับผมที่9มาเชียร์ได้นำเสนอมาสู่พี่น้องที่ครับ ก็ติดตามต่อเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลขติดบนติดล่างหรือว่าเลขเสียนอนกินอาจารย์สายบุญวัดป่าเนี่ยครับผม ครับถือว่าเดินดีมากเด้อครับพี่น้อง พี่น้องจะได้เห็นเป็นข้อมูลครับผมเพราะว่า9มาเชียร์มีสถิติครับผม เข้ามาหลายงวดครับผมบ่ว่าบนหรือล่างครับแล้วก็เลขสายด่วนปูครับรวมไปถึงเลขปูพอสำเนียงเนี่ยนะครับผมพี่น้องที่ก็รอคอยอยู่ครับ แล้วก็อีกหลายสำนักครับพี่น้องเนาะที่สรุปให้พี่น้องเบิ่งครับเด็ดๆทั้งนั้นเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ สำหรับเลขปูปลาซาครับผม เพิ่นให้43วังหัน ปล่อยต่องวดแล้วเด้อครับพี่น้อง ปล่อยต่องวดแล้ว หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องครับผม ขอบอกว่าเลขตัวนี้มีสิทธิ์อั้นครับผม ปูปล่อยให้ต่องวดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องที่สุขุสุขคนโชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันในงวดวันที่1 มีนาคม 67ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ